ต่อไปนี้นะครับชุด ชุดที่เราใส่เนี่ยนะครับเราไอ้
อืม
leaf suit เนี่ย
อืม
ที่เราใส่เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจสอบในร่างกายว่ามีอะไรผิดปกติ
ครับ
แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ผ่าตัดออนไลน์ได้เลย
เฮ้ย โอ้พี่สมชายสวัสดีครับ
สวัสดีครั
โอ้โหพี่
บโอ้โหมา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 
นี่ บูธอะไรเนี่ยนี่บูธอะไรเนี่ย
โอ้โหวันนี้นะเป็นบูธ
ครับ
Tomorrow Land ครับ
Tomorrow Land
ใช่ฮะของอพวช
นวัตกรรมวันรุ่ง
ใช่ครับเป็นนวัตกรรมของโลกในอนาคต
อ่า
ของวันพรุ่งนี้ฮะ
อย่างนี้พี่สมชายบอกคุณผู้ชมหน่อยว่า
อ่า ครับ
ทำไมถึงต้องชื่อว่า Tomorrow Land
ทำไมต้องต้องชื่อว่า Tomorrow Land เพราะว่าต้องบอกว่าคนเราเนี่ยนะครับอยู่ได้ด้วยความเชื่อ
ครับ อ่า
อ่าเราจะสร้างอะไรเนี่ยเราต้องมีความพยายามแล้วมันก็จะสำเร็จด้วยความรู้ครับ
ครับ โอ้โหนี่ไง
อ่า
แล้วมันเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ป่ะข้างในอะ
มันเกี่ยวทุกอย่างเลยครับข้างในเต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลย โอ้โหงั้นพาผมไปดูหน่อยได้ไหม
แต่ก่อนจะวิทยาศาสตร์เราไปไสยศาสตร์ก่อนไหม <laughs> ไสยศาสตร์ก่อน
เอ้ย เราต้องไสยศาสตร์ก่อนเนาะ มันคืออะไรอะไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์คืออะไรรู้ไหมครับเราอยากอธิษฐาน
อะไรฮะ อ๋อ
อนาคตเราจะเป็นยังไงเราจะเขียนด้วย
ขอพรขอพร
อ่าขอพร
โอเค
เราจะเขียนด้วยการ์ดเนาะ
ใช่ค่ะจะมีการ์ดนะคะมีทั้งหมดสามสีให้
อ๋อ
สาม
มีทั้งหมด
เราเลือก
อ๋อมีสามสีให้เลือก
อ่ามีมีมีสามสีให้เลือกนะครับ
สาม
อ๋อ
สีสีไหนก็ได้เนาะ
สีค่ะ
ครับคือให้น้องๆเข้ามาก็จะได้เลือกแบบนี้
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อครับ
อ่า
หากคุณขอพรให้สมปรารถนาได้สักหนึ่งข้อจะขออะไร
ขออะไรไปบ้างอ่ากินดีอยู่ดี
อ๋ออยู่ดีกินดีสุขภาพดีสังคมดีโอ้เลือกได้เลย
เลือกได้เลยฮะ
เลือกได้หนึ่งข้อค่ะ
ผมจิ้มเลยไหมต้อง
เลือกได้
จิ้มได้เลยค่ะ
จิ้ม
จิ้มได้เลย
ผมเอาสังคมดีกัน
อ่
อ่
สังคมดีนะ
า
านี่
คะ แล้วก็เชิญด้านในเข้าไปแฝงตรงต้นไม้ของเราจะมีต้นไม้รออยู่
อ๋อ
อ่าครับ
เพราะน้องๆจะได้ทำกิจกรรมแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวเราจะมีต้นไม้ตรงทางออกครับว่าเราอยากเราอยากอธิษฐานเราอยากเขียนอะไรเราเขียนลงไปในนี้แล้วก็ไปแขวนไว้ตรงข้างหลัง
ครับ เขียนไปข้างหลังแผ่นแล้วแขวนได้เลยโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ได้ครับครับ
เชิญด้านในค่ะ
ครับผม
โอเคครับเอ้ย แล้วนี่อะไรฮะเนี่ยโอ้โห
อ่าเราจะเริ่มต้นเลยครับ
อะไรครับเนี่ย
ต้องบอกว่าในยุคปัจจุบันเนี้ยหรือว่าตรงตรงเนี้ยที่เราอยู่สังคมที่เราอยู่โลกที่เราอยู่เนี่ยเรามีนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ครับ
ครับ เออ โอ้โห
ที่เป็นไอดอลของเรา
ไม่ว่าจะเป็นลีโอเนลเมสซี่
ไม่ใช่นะครับลีโอนาร์โด
ไม่ใช่
ดาวินชีนะครับเขาเป็นคนที่คิดค้นอะไร
อ๋อดาวินซี
ตอนนั้นมันเป็นยุคที่เก่ามากแต่เขาเป็นคนที่คิดคิดล้ำไปแล้วอ่า
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอาว่าเอดิสันครับ
อ่านี่ไงโทมัสอวาเอดิสัน
อันนี้ผู้ ผู้ผลิตอะไรครับ
ผลิตผลิตผลิตอะไรพี่
ผลิตอะไร
โอ้ยพี่
หลอดไฟครับหลอดไฟ
หลอดไฟ
หลอดไฟมันคุณพลิกโลกเลยนะอ่า
อ๋อโอ้โหนี่ถือว่าเป็นนวัตกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนโลกไปเหมือนกัน
อ่านะครับ
นะฮะแล้วแล้วคนนี้เขาทำอะไรฮะอันนี้ยกยกดัมเบล
คนนี้คน ไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับแม่
นี่ยกเอาเอาไหมอ๋อไม่ได้ยกดัมเบลเหรอแหมนี่ทำอะไรฮะเนี่ย
คนนี้จะคิดค้นเกี่ยวกับกัมมันตภาพรังสีนะครับ
อ๋อกัมมันตภาพรังสีเฮ้ยอันนี้รู้เลย
รู้เลย
ตระกูลไลท์
ตระกูลไลท์ไลท์อย่างนี้ไม่ใช่
ก็คือไลท์แผ่นซีดีขายอ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ
โอ้ยแหมพี่ก็แต่ตระกูลไลท์คือเรื่องของเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านี่นะฮะ
อ่า ถ้าเขาไม่มีความพยายามในการจะสร้าง ทุกวันนี้เราอาจจะไม่มีเทคโนโลยีการขนส่งที่มันรวดเร็ว
นี่ไง ไปเชียงใหม่หนึ่งชั่วโมงเป็นไปไม่ได้แล้วถ้าไม่มีคนนี้โอ้โหนี่นะครับ
เป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีคนนี้ อ่า
อ๋ออันนี้เป็นเป็น
โอ้คนนี้เรียกยากนิดนึง
ทำไมฮะ
<laughs> อันนี้เป็นนักวิทยาศาสตร์คนไทยนะครับที่ท่านท่านอาจจะไม่ค่อยเด่นดังมากเท่าไหร่นะครับแต่ในในในวงการของวิทยาศาสตร์เนี่ยท่านถือว่าสุดยอดนะครับ
ครับ อืม อืมคนไทยจะรู้กันเลย
อ่าคนไทยจะรู้กันนะครับ
ครับ
คือคือท่านเนี่ย อ่ายอมยอมเสียสละความสุขส่วนตัวนะครับ
เสื้อทุ่มเท
ทุ่มเทเพื่อจะไปคิดค้นวัคซีนที่อยู่แถวแถวแอฟริกานะครับ
อ๋อก็คือรักษาโรคร้ายต่างๆได้โอ้โหนี่นะครับ
รักษาใช่ใช่ใช่แล้วก็นี่ก็คือผลงานนะครับ
สุดยอดจริงๆอันนี้ก็จะเป็นเหมือนประวัติส่วนตัวของนักวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ฮะใช่
โอ้แต่ว่าด้านในเห็นบอกว้าวมาก
โอ้โห สุดๆนะครับ
น้องๆมานี่โอ้โหกระโดดเกลียวกรายกันเต็ม
เกลียวกราวกันเลยนะฮะ
แหม เป็นยังไงพาไปชมฮะ
ได้เลยฮะ
นี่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 โอ้โหดูน้องนี่
อ่า กลับบ้านแล้วเหรอครับ
โอ้โห
ดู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 ทั่วหรือยังดูทั่วยัง
นี่นี่นี่สัมภาษณ์ได้ด้วยสัมภาษณ์ได้ด้วยแหมมา
ดูสายตาดูสายตา
เขาอันนี้อะไรฮะเนี่ย
อ๋อก่อนจะมาตรงนี้เรามาตรงนี้ก่อนอ่า
เอาตรงนี้ก่อนอุ้ย
เราจะมีนะครับโฮโลแกรมเนาะ
ครับ
ที่เป็น เอ ไอ นะครับคอยแนะนำว่าข้างในมีอะไรบ้าง
อืม อ๋อก็เป็นโฮโลแกรมที่จะแบบแนะนำว่าในนี้มีอะไรบ้าง
อ่า ใช่ครับ แต่ไม่เป็นไร
อ่ะ
วันนี้ยังไม่ต้องใช้น้อง ใช้พี่ก่อนก็ได้
อ่ะ อันนี้แหมพี่สมชายก็เคลียร์ไปเลย
เออ
อันนี้
อ้าว ชีวิตคนเรากินดีอยู่ดีมีสุขนะ
ครับ
มีอยู่แค่นั้น เรามาอยู่
อ่า
เรามาดูที่อยู่ดีก่อน
อยู่ดี
อ่า อยู่ดีอยู่ดี
ยังไงฮะอยู่ดี
อยู่ดีคือเราต่อไปเนี้ย เวลาเราจะไปไหนมาไหน เราจะทำกิจกรรมอะไร อย่างเช่นเอาอย่างเช่นช้อปปิ้งซื้อของ
อ่า เออ
เราไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านแหละ
อ้าวทำไมอ่ะ
เรามีเมตาเวิร์ส
อ๋อเข้าไปในโลกเมตาเวิร์ส
อ่า ถูกต้อง
แล้วก็ช้อปปิ้งสบายเลย
ช้อปปิ้งสบายเลย อยากหยิบอยากดึงอะไรได้หมดเลย
โอ้โห
ร้านค้าเหมือนกันกับข้างนอกเด้
อ้าวเหรอ
อ่า
โอ้อย่างนี้ก็สบายเลยเดี๋ยวไม่ต้องไปไหนแล้ว
สบายเลยครับอือฮึ
และเนี่ยอะไรฮะเนี่ย
แล้วก็จะมี
โอ้โห เครื่องนวดผม
เอาแนะนำแนะนำแนะนำหน่อยแนะนำหน่อยอันนี้อันนี้ช่วยนวด
ผมนั่งได้เลยป่ะครับ โอ้ย
<laughs> อยู่ดีอยู่ดี อันนี้อยู่ดีบ้านอัจฉริยะ
แหม อยู่ดีก็ต้องนวดดีๆ
นวดดีๆนวดอย่างนี้นวดอย่างนี้
ต้องได้นวดด้วยอ๋อ อันนี้คือยังไงฮะอันเป็นเครื่องที่น้องๆสามารถมาลองได้ อ่า
เป็นบ้านอัจฉริยะบ้าน เอ ไอ เนาะเรายกเรายกมาดูให้ดูเฉย
อ๋อ
ต่อไปนี้อนาคตเนี่ย
ครับ
มันจะมี เครื่องดูดฝุ่นที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปคอยสั่งมันมันจะเรียนรู้จากพื้นที่รอบๆถ้ามีฝุ่นมีอะไรจะตัดสินใจกวาดให้เราเลย อ่า
ครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเขาเรียกบ้านอัจฉริยะ
ครับ
เป็นบ้านแบบ เอ ไอ เลย
บ้าน เอ ไอ
อ๋อ โอเคนะครับ
เอ ไอ
น้องๆก็จะได้มาลอง
ลองนั่งดู
ลองลองนั่งนวดก็ได้เหมือนกันนะครับ
นะครับ
อ่ะโอเค ตรงนี้นอกจากตรงนี้แล้วพี่สมชาย
อ่าเมื่อกี้อันนี้อยู่ดีทีนี้
พาไปตรงนี้ อยู่ดีแล้ว
ทีนี้เราต้องกินดี
เราต้องกินดีด้วย
ต่อไปเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงหมูแล้วนะเราอยากเราอยากทำอันนี้อยากเราอยากได้เนื้อหมูเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงหมูแล้ว
เอ้า เอาทำไมอ่ะ
เขาใช้วิธีการอะไรนะเขาเรียกว่าปลูกถ่าย
เนื้อเยื่อ
ใช่ปลูกถ่ายเนื้อเยื่อเลย
อ่าปลูกถ่ายเนื้อเยื่อ
มันก็มันก็จะได้เป็นหมูเลยขนมปัง
แล้วก็สามารถ อ่า
นอกจากจะมีสารอาหารตามตามที่เขามีให้เราเราจะสามารถอ่ามีคาร์โบไฮเดรตมีอะไรแล้วเราสามารถเพิ่มได้อีก
คาร์โบไฮเดรต เอาเหรอ
ครับ
อยากให้ขนมปังมีวิตามินก็เพิ่มได้
เพิ่มได้
โอ้โห นี่เราคัดแยกสารเหล่านี้มาแล้วก็แบบเพิ่มให้ได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะ อันนี้คือการแบบกินดี
กินดี
โอ้โห นี่เป็นโลกของอนาคต เมื่อกี้กินอะไรนะ อยู่ดี
อยู่ดีกินดีทีนี้
กินดี
สุขภาพดี
สุขภาพดี
อ่าสุขภาพดี
ดียังไงฮะสุขภาพ
สุขภาพดีดีตั้งแต่นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราจะวิเคราะห์โรควิเคราะห์อะไรเนี่ยมันจะลำบากตอนนี้เราก็จะมีเอ็กซเรย์เนาะมันจะมีเครื่องเอ็กซเรย์ที่คอยบอกว่า
ครับ โอ้จริงเหรอ
มีอันนี้มีนานแล้วล่ะนะครับ
อ่า
มีนานแล้วล่ะนะครับ
ตรงนี้คือสามารถที่จะแบบเอ็กซเรย์ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
อ๋อ เราก็จะสามารถที่จะเล่นได้เลย
มันไม่ขึ้นใช่ไหม อ๋อ
อ่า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 
อาจจะต้องช้านิดนึงนะครับ
โอเคนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นแบบเอ็กซเรย์
ครับแล้วก็ต่อไปนี้นะครับชุด
ครับ
ชุดที่เราใส่เนี่ยนะครับเรา
อืม
ไอ้ลีฟสูทเนี่ย
อืม
ที่เราใส่เนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์ มีอุปกรณ์คอยตรวจสอบในร่างกายว่ามีอะไรผิดปกติ
ครับ อ่า
อ่า
ก็คือรู้หมดเลยว่า
สามารถวิเคราะห์โรคได้เลย
อ๋อ แค่ชุดก็วิเคราะห์โรคได้แล้ว
<laughs> ใช่
แม่อะไรจะขนาดนั้น
อะไรจะขนาดนั้นนะ
อันนี้อะไรฮะเนี่ย โอ้โห ตู้ขายอวัยวะ
ใช่ครับ
นี่มันขายจริงเหรอเนี่ย
ขายจริงนะครับในอนาคตไงในอนาคตอ๋อ
เหรอ อ๋อ นี่ถ้าแบบว่าคนอกหักมาก็มานี่เลย
ได้เลยนะครับ
มาเอามาซื้อหัวใจ
<laughs> มาหาน้องปอนโอ้ย
เออ <laughs> โอ้มาผมเฉยเลย
<laughs> มาผมเฉยเลย
อ๋อก็คือแบบอาจจะแบบเป็นแขนแขนเทียมขาเทียม
อ่า ผู้ออกแบบนะครับผู้ออกแบบนิทรรศการ
อ่า
เคลมเอาไว้นะ
ว่า
และบอกว่าอนาคตต่อไปเนี่ยการผ่าตัดเนี่ยอาจจะต้อง ไม่จำเป็นต้องไป ไปผ่านการวิเคราะห์จากแพทย์ได้เลยก็คือใช้ใช้ตัวชุดนู้นมาใช่ไหม
ครับ อ่า
แล้วก็วิเคราะห์แล้วก็ผ่าตัดออนไลน์ได้เลย
เฮ้ย ผ่าตัดออนไลน์เลยเหรอ
โลกอนาคตไม่รู้มันจะเกิดหรือเปล่า
อ๋อมันคือ นี่ไง มันถึงเรียกว่าเป็น Tomorrow Land นะฮะ
Tomorrowland นะ
อันนี้ก็เป็นภาพจำลอง
ใช่ครับ
อ่า นี่นะครับ เป็นแขนเทียมขาเทียมนะฮะส่วนต่างๆ
ตู้กดแขนเทียมขาเทียม
แล้วก็ยังมีตรงนี้เป็นภาพ ทรี ดี
ทรี ดี อันนี้เป็นเป็นนวัตกรรมที่เขาใช้ใช้ทดแทนพวกกระดูกใช้นี่แทน
Printing ครับ อ่าอันนี้ก็จะเอามาโชว์ให้กับน้องๆได้ดูนะครับรวมถึงก็จะมีเอ๊ะอันอันตัวอันตัวนั้นอะไรฮะเนี่ย
อ่า อันนี้คือ
เห็นคุณคุณ
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยของเรา
ผู้ช่วยที่อยู่บ้านนะครับคอยดูแลสุขภาพเรานะครับชื่อน้องไข่ต้มนะ
อ๋อ น้องไข่ต้ม
น้องไข่ต้ม
อ่า
สามารถคุยและโต้ตอบกับเราได้
คุยกับเราได้เพราะเขามีระบบ เอ ไอ อยู่ในตัวตอบสนองโดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่านี่นะฮะก็เป็นน้องไข่ต้มนะครับโอ้โห
อ่า
ทำไมแบบดูเยอะมากๆเลยโลกอนาคตมันดูแบบโอ้โห
<laughs> แต่ไม่รู้เราจะไปถึงหรือเปล่าเนาะ
เออต้องไปให้ถึงนะฮะแล้วตรงนี้เป็นโซนอะไรฮะเนี่ยตรงนี้
อันนี้จะเป็น หากเราเหนื่อยล้าจากการทำงานมีสุขภาพที่ดีแล้วเราอาจจะต้องเราไปเที่ยวไงแต่ไม่ต้องไปจริงเที่ยวทิพย์
อ่าไปเที่ยว เที่ยวทิพย์แล้วก็ไปเที่ยวให้มันแบบเสมือนจริงไปเลย
ใช่ครับ
อ่าสมมติอยากไปเกาหลีเราก็แบบ search อ่ะไปเลยกรุงโซลอ่ะเข้าไปเลยได้หมดนะฮะอ่าแล้วตรงโซนนี้ก็จะเป็นอะไรฮะเนี่ยโซนนี้
ไปเลย ไป อ่าการเดินทาง
การเดินทาง
นะครับต่อไปเราอาจจะไม่ต้องใช้รถยนต์แล้ว
เฮ้ย
เราขึ้นไป บนไฮเปอร์ลูปนะครับก็จะพาไปเลย นะครับ
อ๋อมันก็จะเหมือนกับว่าเราได้ท่องเที่ยว
ครับ
จริงๆได้เดินทางจริง
ใช่ครับ
อ๋อนี่นะฮะสุดยอดนะครับ โอ้แล้วตรงโซนนู้นเขียนเขียวๆนี่คืออะไรฮะเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับสวนสาธารณะอาจจะไม่ อาจจะไม่จำเป็นต้องมีต้นไม้ที่แบบขึ้นเป็น
อ่า
เยอะๆๆไม่ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นเรามีตัวนี้นะเครื่องคล้ายๆกับเครื่องฟอกอากาศ
อ่า ไม่ต้องมีต้นไม้เยอะ อ๋อ
ออกซิที
อ๋อนี่นะฮะก็มีตัวนี้มาช่วยเหลือแทน
ใช่
นะครับตรงนี้ก็เป็นเปรียบเสมือนแบบโลกอนาคต
ใช่ครับนอกจากนั้นเรายังมีในเรื่องของพลังงาน
อ่า อ่า
นะครับพลังงานสะอาดต่อไปเราจะใช้
อ๋อ
คือเราถ้าถ้านอกจากเราจะ มีนวัตกรรมพวกนี้แล้วเรายังมีพลังงานเขาเรียกว่าดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เทียมนะครับแต่มันจะไม่เป็นแสงออกมานะ
ครับ อ๋อ แล้วมันจะเป็นยังไงฮะ
มันจะใช้หลักการ ฟิวชั่น
ครับ
แล้วทำให้เกิดเป็นความร้อนความร้อนนั้นก็จะไปปั่นเป็นพลังงานอย่างอื่นในรูปแบบอื่นได้พวก
อ๋อ
turbine พวกพัดลมพวกอะไรเงี้ยเป็นไดนาโมอะไรเงี้ยมันก็ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้
ครับ อ๋อเป็นพระอาทิตย์เทียม
ใช่พระอาทิตย์เทียม
นะฮะโอ้โห
ทีนี้ในเมื่อเรามี
นี่
เรามีทุกอย่างในนี้แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย
ครับ เออ
มันไม่ใช่ว่าเทคโนโลยีหรืออะไรแต่สำคัญจริงๆอยู่ที่เราเราจะเตรียมตัวไปเจอกับมันได้อย่างไร
นี่ไง
ก็คือ skill skill ที่เราจะต้องมีในโลกอนาคต
มันอยู่ที่ เรา อ๋อเราต้องมีทักษะก่อน
คือต้องมี skill อ่าต้องมีอะไรบ้างมีทักษะอะไรบ้างนะครับ
ยังไงฮะ
เนี่ยครับมันมีข้อมูลเยอะแล้วมันมีอะไรเยอะแล้วโลกดิจิตอลก็แบบโอ้โหดูหน้ามันมันดู
อ่า
fake ดูแบบไม่ไม่น่าเชื่อถือเนาะ
ครับ
อ่า ก็จะ มีนะครับจะต้องมีทักษะ อ่าการรู้เท่าทันเทคโนโลยีเนาะ
อ่าอันนี้ข้อแรกก่อนเลย
ข้อแรกสำคัญมาก
ต้องรู้เท่าทันเทคโนโลยีก่อน
ใช่ แล้วก็จัดการข้อมูล
อ่า อ๋ออันนี้
ก็เพราะข้อมูลมันเยอะนะเราต้องรู้เราต้องมีทักษะนี้
จัดการข้อมูลก่อน
ครับ
อ่า
แล้วก็ทักษะสุดท้ายคือทักษะการเข้าใจกลไกเชิงโปรแกรม
อ๋อ โอเค
ในโลกของอนาคต
นะ รู้เท่าทันแล้วก็ต้องมีการจัดการข้อมูลที่ดี
ใช่ฮะ
นอกจากนั้นก็ต้องเข้าใจกลไกด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห นี่ก็คือทักษะแห่งอนาคตเลย
ถูกครับ
นะครับ Future Skill ไปนะครับอ้าว
และอ่าเราเตรียมทักษะแล้วใช่ไหม
นี่ผม อันนี้อะไรเนี่ยผม
ไม่ติดติดมาไหม
นี่ไง
โอ้โห
โอ้ยผมมาถึงจุดที่ได้มาแล้วนะครับนี่สังคมดีมีความสุขเพราะฉะนั้นอันนี้ผมต้องเขียนก่อนปะ
เขียนนะเขียน
ต้องเขียนก่อนใช่ปะ
ปากกา
เขียนก่อนอ๋อนี่
ปากกามีอยู่นู่น
อ๋อ
ขอบคุณมากครับพี่
ผมก็เขียนก่อนง่ายๆ
เขียนก่อนเขียนก่อน
อยากอยากเป็นอะไรก็เขียนไป
อยากเป็นคนหล่ออ้า
อ้าวโหย
ย
อยากเป็น <laughs> โอ้เนี่ยและกล้องจับด้วยไม่ได้เขียนอะไร
อยากเป็นคนรวยไง
อ่า อยาก เป็น คนรวย และเราก็ไปแขวนเงี้ยเหรอ
ครับผม
อ๋อน้องๆก็จะมาร่วมสนุกตรงนี้ด้วยนะครับอย่างนี้เล
ต้นไม้แห่งอนาคตครับ
ยต้นไม้แห่งอนาคตนะครับโอเคแล้วเห็นตรงนู้นมีกิจกรรมอะไรด้วย
ตรงนู้นอ๋อมีครับมีมีอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมทำแว่น
เลย อ่า
วี อาร์ นะครับเป็นเป็นโลกอีกโลกหนึ่ง
ทำแว่นวีอาร์ นะฮะคุณผู้ชม อ๋อน้องๆก็คือจะได้มาทำจริงๆเลย
ทำจริงๆเลย
อ่าเป็นเหมือนแบบแว่น วี อาร์ ที่เราสามารถที่จะเอาโทรศัพท์ของเราใส่เข้าไปได้ถูกป่ะ
ครับ
อ่า ก็เป็นกิจกรรมเสริมทักษะของน้องไป
ใช่ครับ
ครับผม อ่ะโอเคนะครับและนี่ก็คืออ่า
Tomorrowland
Tomorrowland
อย่างที่บอกครับ มนุษย์ต้องมีความเชื่อนะครับมีความเชื่อว่าจะเป็นไปได้นะครับ
ฮะ
เราถึงจะสร้าง
ครับ
แล้วจะสร้างสิ่งสิ่งนั้นก็ต้องสร้างด้วยความพยายามนะครับ
อืม
ถ้าเราไม่สร้างในด้วยความพยายามเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำเร็จ หรืออาจจะไม่สำเร็จ แต่ถ้า ถ้าเรามีความพยายามจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจว่าทำได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็จะสำเร็จด้วยความรู้ฮะ
ครับ โอ้โหสุดยอดครับแหมสุดยอดเลยครับพี่สมชายขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มจริงแต่ว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปทำแว่น
ครับ
วี อาร์ ก่อนได้ไหม
ได้ครับ
โอ้โหพี่สมชายขอบคุณมากครับขอบคุณครับโอเคคุณผู้ชมฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้โหอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากมีบ้านใหญ่อยู่ดีกินดีนะฮะมีสัตว์เลี้ยงรวยโอ้โหคุณผู้ชมครับและนี่คือความปรารถนาของน้องๆที่เขียนใส่ลงบนกระดาษแล้วก็นำมาแขวนบนต้นไม้นะครับแม่เราจะเห็นได้ว่าจากที่พี่สมชายเนี่ยพาไปเดินรอบบูธทั่วทุกโซนนะฮะไม่ว่าจะเป็นโซนอยู่ดีกินดีสุขภาพดีล้วนแล้วแต่ต้องใช้จินตนาการของเราทั้งสิ้นเลยนะครับแน่นอนครับความฝันความพยายามและความรู้เนี่ยเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้โลกของเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนต่อไปได้และผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยจะเป็นกลไกที่ทำให้จินตนาการที่เราคิดอยู่เนี่ยเป็นจริงได้เพียงแค่คุณกล้าคิดและกล้าฝันและนี่คือ Tomorrowland นวัตกรรมวันรุ่งครับ